Jude, I'm home. Jude. Gotcha.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Life is a Movie เพราะชีวิตติดหนังกันเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเต้ยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวหนังกัน ชื่อคือเรื่อง Brahms The Boy 2 นะครับ หรือชื่อภาษาไทยคือตุ๊กตาซ่อนผีนะครับ ซึ่งความรู้สึกหลังดูจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้เลยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเต้ยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราจะมารีวิวกันเป็นเรื่อง Brahms The Boy 2 นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เคยมีภาคหนึ่งมาแล้วชื่อหนังเรื่องว่า The Boy ธรรมดานะครับ ซึ่งภาคหนึ่งทำไว้ดีมากสำหรับผมนะคือตอนจบคือไม่ใช่แค่ผมอะผมว่าเหวอทุกคนนะที่ดูอะคือมันหักมุมเกินไปอะนึกออกทุกคน แล้วทีนี้พอมีภาค2ภาค2เนื้อเรื่องมันก็จะเกี่ยวกับลิซ่าและชอนนะครับพร้อมด้วยลูกชายชื่อจูดได้ย้ายมาอาศัยในคฤหาสน์ฮิลเชียโดยพวกเขายังไม่รู้ภูมิหลังอันน่าขนลุกของที่แห่งนั้น และแล้วความสยองก็บังเกิดเมื่อจูดได้พบกับเพื่อนใหม่เป็นตุ๊กตาขนาดเท่าคนจริงนามว่าบราม ซึ่งต้องเกริ่นก่อนเลยว่าผมทำใจไว้นานมากก่อนที่จะไปดูเรื่องนี้คือ ไม่ใช่ว่ากลัวหนังมันไม่สนุกเลย แต่ว่าเป็นเพราะโรคระบาดที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ครับคือผมมันจะเฮ้ย คืออยากดูมากๆกับเรื่องนี้แต่ว่าเราจะเอาชีวิตเราไปเสี่ยงหรือเปล่านะ เป็นการเอาชีวิตไปเสี่ยงหรือเปล่านะการที่ต้องไปนั่งดูหนังที่แอร์เย็นๆกับคนเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ว่าคือความอยากดูทำให้ผมต้องรู้ว่าเสี่ยงครับแต่ว่ามันก็คงต้องขอลองตอนนี้ก็เลยไปดู พอไปดูเสร็จปุ๊บข้อดีของหนังก่อนเลยนะครับข้อดีของหนังนี้คือเล่าเรื่องได้เพลินเพลินแบบแทบจะไม่มีช่วงน่าเบื่อเลยอะมีนิดนึงที่มันน่าเบื่อแต่ว่าคือเพลินเพลินมากๆหนังช่วงที่น่ากลัวน่ากลัวก็ออกมามีเป็นระยะระยะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความน่ากลัวครับ ผมว่ามันยังไม่เท่าหนังผีทั่วไปนะ อันนี้ผมว่ามันเป็นหนังระทึกขวัญมากกว่าเรื่องมันจะเล่ามาเนิบๆแล้วก็มีน่ากลัวบ้างประปราย jump scare ก็มีใช้ผมก็สะดุ้งไปหลายคนอยู่นะ jump scare ถือว่าแต่คือเสียงตอน jump scare ผมว่าเอฟเฟกต์ที่เขาใส่มามันเบาหน่อยสำหรับผมเลยดึงอารมณ์ให้สะดุ้งได้ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ครับพูดถึง jump scare ก็มีข้อเสียเหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นข้อดี jump scare บางฉากที่เขาใส่มาก็ไม่รู้ใส่มาทำไมคือแบบสมมุติว่าเดินๆอยู่เงี้ยอยู่ก็มี jump scare ผมว่าคือเรายังปรับอารมณ์ที่จะกลัวไม่ทันทุกคนนึกออกปะสำหรับผมในความคิดผมนะ ผมคิดว่า jump scare หลักๆมีอยู่สองแบบคือ แบบแรกคือบิวดนตรีมาก่อน ให้คนรู้แล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวจะต้องมี jump scare ได้คนได้เตรียมตัวสะดุ้งหรือหาผ้าปิดหน้าหรืออะไรก็ว่าไป กับอีกแบบนึงคือใช้ความเงียบเป็นตัวบิวครับ คืออยู่ดีมันก็เงียบแล้วใช้มุมกล้องช่วย ให้รู้สึกว่าต่อไปจะมีผีออกมานะ แต่คือหนังเรื่องนี้บางฉากเดินเดินไปก็ อยู่ๆก็แห่มาอย่างเงี้ยผมก็แบบเอ้าทำไมมันเป็นแบบนั้นนะทุกคนนึกออกปะอยู่ก็แห่อย่างเงี้ยผมก็ คือผมไม่รู้ว่าผมจะต้องกลัวหรืออะไร แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเรื่องมันไม่ได้ต่อจากภาคแรกเท่าไหร่เลยทุกคน คือเหมือนว่ามันเอามาอยู่ในจักรวาลเดียวกันเฉยๆอะแต่ว่าน่าเสียดายที่วัตถุดิบภาคแรกน่าเอามาใช้ต่อมากเลย แต่ว่าเขาไม่ได้เอาตรงนี้มาใช้สักเท่าไหร่ ก็คือพูดง่ายๆคือไม่ต้องดูภาคแรกมาก็ดูภาค2รู้เรื่องอะเพราะว่ามันเหมือนมันแค่อิงเหตุการณ์มาเฉยๆครับว่ามันต่อกัน ซึ่งก็น่าเสียดายพอสมควรเพราะว่าภาคแรกผมค่อนข้างชอบในเนื้อเรื่องของมันมากครับแล้วก็ด้วยความที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นหนังที่เล่าเรื่องได้สนุก ซึ่งความสนุกอ่ะมันเป็นความสนุกที่แทบจะไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่อะครับบางฉากก็จะขัดใจอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตอนจบคือหนังทั้งเรื่องเล่าได้เพลินเล่าได้สนุกแล้วถึงมันจะไม่สมเหตุสมผลก็เถอะแต่พอถึงตอนจบปุ๊บเหมือนว่าปมตอนจบอะครับมันคือปมมันโอเคนะในเรื่องที่เขียนจบมาแบบแต่ว่ามันฉากจบเขาไม่ได้ขยี้เขาไม่ได้ทำให้มันพีคแล้วอะครับคืออยู่ดีก็สเกลไล่มาแล้วก็จบไปเลย คือผมก็งงว่าเอ้ยผมว่าผู้กำกับสามารถทำได้ให้มันขยี้ได้มากกว่านี้ครับแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือเด็กผู้ชายที่แสดงเป็นลูกของนางเอกผมว่ามันโตแล้วว่าไม่น่าเล่นตุ๊กตามั้งตุ๊กตาก็น่ากลัวทุกคนนึกออกปะมันน่ากลัวมันไม่ได้น่าเล่นเหมือนแอนนาเบลเลยเหมือนแอนนาเบลเป๊ะเลยแอนนาเบลก็ตุ๊กตาน่ากลัวแต่ทำไมมีเด็กชอบเล่นผมก็ไม่รู้คือถ้าเปลี่ยนเขียนบทให้เด็กมันอายุน้อยกว่านี้ผมว่าข้อนี้ก็จะอินมากกว่านี้ครับสำหรับผมนะโดยรวมแล้วหนังเรื่องนี้ถามว่าชอบผมชอบนะครับแต่ว่าอย่าเอาไปเทียบภาคแรกนะเพราะถ้าเทียบกับภาคแรกอ่ะคือมันจะเทียบกันไม่ติดเลยเพราะภาคแรกมันทำไว้ดีดีมากมี10ให้10ภาคแรกภาคนี้ผมให้คะแนนไว้ที่ 7.5 คะแนนแล้วกันครับถือว่าดูได้เพลินๆฉากระทึกขวัญพอมีบ้างเรื่อยๆแต่ว่ามีตลอดทั้งเรื่องเขาจะไม่ทิ้งให้ช่วงไหนน่าเบื่อครับอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนะแต่สำหรับผมผมก็มีสะดุ้งไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันมาในจังหวะที่เราไม่ทันตั้งตัวเพราะมันมาในจังหวะที่เราแบบคือ build set up อะไรมาอย่างดีครับ jump scare บางฉาก set up มาอย่างทำให้เรากลัวได้แต่บางฉากมันก็อย่างที่บอกมันก็ไม่รู้ใส่มาเพื่ออะไรอาจจะใช้ jump scare jump scare ครับมันก็ไม่ได้รกขนาดนั้นนะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Life is a movie เพราะชีวิตติดหนัง EP นี้นะครับอยากจะให้เรารีวิวเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ